ครับพบกันในช่วงที่สองกับ
ครับ
ล้วงลับเจาะลึกนะครับจากพวกเราทีมงาน เอส พี News นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลา
ครับ
สิบสามนาฬิกาถึง
สิบสี่
สิบสี่นาฬิกาครับผม
ครับ ครับช่วงนี้เป็นเรื่องของสังคมอีกเช่นเดิม
ไม่พ้นเลยไม่พ้นสังคมเลย
ครับ
ครับ
แต่ก็ก็คือเรา เราตั้งใจที่จะทำสะท้อนสังคมอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ป่าเต๋านะครับเพื่อเพื่อจะนั่นแหละอย่างที่บอก
อืม
ครับ
ก็ไม่มากก็น้อย
ครับ
ขอให้เราได้ช่วยใช่ครับนะครับช่วย
ครับ
ครับ
สังคมถ้ามีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับปรึกษาทางด้านกฎหมายนะครับอ๋อ
ครับก็ปรึกษากฎหมายกับ ทีมกฎหมายของอาจารย์ประมาณได้นะครับก็ ทางทีมกฎหมายของอาจารย์นี่ก็ให้คำปรึกษาฟรีครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวสังคมอีกเช่นเดิมนะป๋าเติมนะอันนี้นะ
ครับผมครับผม
ข่าวเศร้าข่าวเศร้าอีกแล้ว
ข่าวเศร้าอีกแล้วครับ
ข่าวเศร้าอีกแล้ว
อืม
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียอีกเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
ครับผมอันนี้เหตุเกิดที่ไหนนะป๋าเติม
ชัยนาทอันนี้จังหวัด
ชัยนาท
อืม
นี่
ชัยนาทนะครับ
ไกลๆแค่นี้
เรื่องนี้เราต้องมาคุยกันยาวเ
ครับ
ครับ
พราะว่าประเด็นเนี้ย มันมีส่วนร่วมกับสถานบริการด้วย
อืม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
สถานบริการปิดดึกใครดูแล
เงียบ
เงียบ
เนี่ย
อืม
ครับ
สถานบริการปิดเช้าใครดูแล
ครับ
เงียบ
เงียบ
ครับ ครับปิดสามสิบวัน
ครับ ครับแล้วก็เปิด
อืม
เปิดเปิด
ใหม่
เจ้าวาดเปล่าครับดูแล
ครับผม
อื ม
ยังยังอันนั้นยังยังได้ยังไม่ได้ข้อสรุป
เออ
เดี๋ยวทางภาคตะวันออกใช่ไหม เดี๋ยวถ้าได้ข้อสรุปแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุย
เออ อ่าใช่ใช่ใช่
กัน ครับผม ฮะ
นี่ คราวนี้เป็นคดีถือว่าสะเทือนขวัญ
ครับ
ครับ
แล้วก็ถือว่าอุกอาจมาก
ครับ
อืม
ทำต่อหน้าต่อตาประชาชนเยอะแยะ
โอ้โห
อื
มากมาย
ม
ไม่ใช่คนเดียวด้วยเป็นเป็นเป็นร้อยเลยนะ
ครับ เป็นร้อยครับ
เห็นเป็นร้อยครับ
ครับถึงคลิปนี้ไม่โผล่ออกมาที่ใครก็ต้องที่ใครคนหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ครับ
นี่ คลิปนี้นะครับก็มีการแอบถ่ายได้จากชั้นบนของผับ
ครับ
ชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาทนะครับ
ครับผม
ที่มีการแทงกันเสียชีวิตนะครับก็ผู้ที่เสียชีวิตนี่ก็
อืมฮึอืมฮึ
จะกำลังได้รับ
เอ่อรู้สึกเป็นทันตแพทย์ทันตแพทย์
เป็น ทันตแพทย์นี่
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือสมัยก่อน
ใช่ไหม
อืม
เขาเรียกอนามัย
อ่าใช่
อ่าอ่า
อนามัยประจำมัน
ใช่ใช่
ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนเป็นโรง
อยู่ที่อนามัย
ใช่ครับ
พยาบาล
ครับผมครับเนื้อข่าวเป็นไงครับ
ครับ ก็เนื้อข่าวก็มีอ่า ก็มีคนเนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับในโลกโซเชียลนะครับกรณีที่ทะเลาะวิวาทกันในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดชัยนาทครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม
เป็นเหตุทำให้ ทันตแพทย์หนุ่มเนี่ยที่จบใหม่เนี่ยถูกแทงเสียชีวิตภายในร้านนะครับ
ครับ ครับ
ขณะที่ทางครอบครัวได้แจ้งดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนะครับแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับปฏิเสธนะครับอันนี้อันนี้พูดก่อนนะทีแรกเนี่ย
ครับ อ่า
เขาเหมือนจะ
ช่วงแรกข่าวออกมาแบบนี้
ช่วงแรกข่าวออกมาแบบนี้ก็คือเป็นการพูดคุยกันในโลกโซเชียลนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ก็ตามรายงานระบุจากกรณีที่ได้เผยแพร่คลิปนะครับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทภายในสถานบันเทิงที่ชัยนาทเนี่ย ว่าแทงกันตายในผับดังนะครับ
ครับ
แล้วก็ชื่อโพสต์เนี่ยก็คือตายหนึ่งเนี่ย
อืมฮึ
สิบเก้า ศูนย์เก้าห้าเจ็ดนะครับ
อืมฮะ
คลิปความยาวประมาณเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
ครับ
อืม
เผยให้เห็นภาพนาทีความวุ่นวายในสถานบันเทิงซึ่งเกิดเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างศิลปินเพื่อชีวิตกลุ่มหนึ่งนะครับ
ครับ
กำลังแสดงคอนเสิร์ตอยู่มีศิลปินเพื่อชีวิตกำลังแสดงคอนเสิร์ตอยู่นะครับก็มีเหตุทะเลาะวิวาทดังกล่าวนะครับมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ครับ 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 ครับ
ทั้งนี้นะครับเหตุดังกล่าวก็มีการแชร์ส่งต่อกันในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย
ครับ
ทางด้านคุณโหน่งชาช่านะครับดาราตลกชื่อดังก็ได้นำเรื่องราวไปเผยแพร่ต่อนะครับ
ครับ ครับ ครับ
จนกลายเป็นกระแสสังคมเรียกร้องความยุติธรรมในกรณีนี้ทันทีนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการชี้แจงว่า น้องเบสเนี่ยนะครับ
ครับ
กำลังจะเป็นทันตแพทย์นะครับเพิ่งเรียนจบหมาดๆน้องคนนี้โดนแทงเสียชีวิตอยู่ในผับชัยนาทเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมานะครับน้องเบสนะครับอยากดูคอนเสิร์ตของวงดนตรีที่เขาชื่นชอบนะครับ
ครับ ครับ
น้องเบสมีบาดแผลตามตัวคนร้ายแทง เอ่อเสร็จก็เดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับการ์ดของผับก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ ครับ
ทางครอบครัวก็ได้ไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
ครับ
ก็แต่ตำรวจก็ไม่รับแจ้งความนะครับเนื่องจาก
อ่าอันนี้ตามข่าวครั้งแรกนะครับ
อ่าครับเนื่องจากคนร้ายนะครับเป็น ลูกหลานของผู้มีอิทธิพลครับ
ครับผม
ครับอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองชัยนาทก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ออก อนุมัติออกหมายจับแล้วขออนุมัติออกหมายจับนะครับก็คือนายอภิชนเกิดสมศักดิ์อายุยี่สิบสี่ปีนะครับผู้ก่อเหตุแทงน้องเบสนะครับ
ครับหมายจับแล้ว ครับ ครับ ครับ
ก็คือ เบื้องต้นนะครับทราบว่านายอภิชนเนี่ยได้หลบหนีไปอยู่กับญาติที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับเจ้าที่กำลังเร่งรัดติดตามนะครับ
ครับ ครับ ติดตามตัวก็คือเหตุการณ์นี้เกิดจากเอ่อถ้าตามข่าวที่ผ่านที่ตามมาข้างหลังเนี่ยคือวงดนตรีเลิกแล้วครับ
อันนี้ เลิกไปแล้ว
เลิกแล้วเลิกแล้ว
อืม
ฮะ
เสร็จแล้วแต่ว่าน้องเบสเนี่ยยังไม่ได้กลับ
ใช่ครับ
ก็ตามภาษาก็คือจะต้องอยู่สนุกสนานต่อ
ก็นั่นนะครับ ก็ว่ากันไปครับ
ครับ
มองหน้ากัน
อันนี้ ก็คงจะเป็นเหตุเขม่นกันอะไรประมาณนี้แหละครับ
แล้วก็
ครับ
ก็คือวัยรุ่นนะครับ
อืม
ครับ
คืออายุเนี่ยประมาณนี้ก็คือจะมี
อ่าฮะ
เนี่ยก็ต้องมาพูดกันถึงเรื่องการยับยั้งชั่งใจ
ครับ
อืม
นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการหมดสติขาดสติ
ขาดสติ
อืม
ครับ
อืม
ผมผมคิดอย่างนี้นะว่าไม่ได้กระทบกระเทือนใครนะแต่ผมมองเลยว่าถ้าผมเป็นลูกคนมีเส้นมีสายเป็นลูกคนใหญ่คนโต
ครับ ครับ ครับ
ผมจะเอาสิ่งนี้เก็บไว้บ้านเก็บไว้พ่อแม่ภูมิใจ
ครับ
แต่การที่เราออกมานอกบ้าน
อืม
เราควรจะทำตัวให้ เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่อยู่ใกล้เคียงเรา
ถูกต้อง คือมันจะส่งผลกระทบไปถึง
เราต้องวาง
พ่อแม่หรือหรือผู้หลักผู้ใหญ่คนอ่าน้องคนนี้รู้สึกจะเป็น
ใช่
ได้ยินว่าเป็นหลานของ
อ่ะผู้มีอิทธิพลน่ะอ่ะก็อย่างเงี้ยเขาเขาจะว่าใครล่ะ
ผู้มีอิทธิพลอ่า ครับ อ่า
เขาต้องว่าเป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพลตำรวจ
อืม
อ่า
ไม่รับแจ้งความตอนแรก
อ่า
ผู้กำกับก็ไม่สบายใจ
อืม
ครับ
ก็ออกมาชี้แจงเลยว่าไม่ใช่ไม่รับรับ
ครับครับ
อืม
รับครับแล้วก็ดำเนินการเนี่ยออกหมายจับแล้วด้วย
กำลังดำเนินการอยู่
ครับแล้วก็สืบทราบแล้วด้วยว่ารู้แล้วด้วยว่าไปอยู่หลบหนีไปอยู่กับญาติในค่ายทหารเนี่ย
นะครับ ครับ ครับแล้วก็ตัว อ่าพ่อของเบสเองตอนนี้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เขาบอกว่า
เพราะเขารู้
อ่าทาง ติดตามแล้วก็รายงานความคืบหน้าตลอด
อืม
ใช่ครับ
นะครับข่าวก็
ก็ นี่ไง
ครับ
ก็บอกว่าเป็นผู้มีอิทธิพลหนีไปค่ายทหารเนี่ย
อืม ใช่
อ่า
ใครก็ต้องคิดว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
ใช่
ถูก
แต่ถ้าหนีไปค่ายลูกเสือ
ถูก อ่าก็ว่ากันไปอย่างหนึ่ง
ครับ ครับผมเมื่อคืนก็
ก็ต้องพาไปโดดหอ
ครับเมื่อคืนก็ก่อกองไฟ
ครับ อ่า
นะ <laughs> ครับผม
<laughs> ไม่ใช่เนี่ยอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกัน
คือผมว่าเนี่ย เรื่องตีกันหรืออะไรทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม
ครับ
ที่มันเกิดอยู่ตลอดเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนช่างกลตีกันหรือว่าเมาไปอยู่ในผับแล้วตีกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ผลสุดท้ายมันก็มาจากอารมณ์
ใช
แค่อารม่ณ์ชั่ววูบ
ใช่ใช่ใช่อารมณ์ชั่ว
ถูกต้องถูกต้อง
คือคนเราสมัยนี้มองหน้ากันไม่ถูกใจเนี่ยแทงกันเลยเหรอยิงกันเลยเหรอ
วูบครับ ใช่
ครับ
ใช่
ผมว่ามันก็
แล้วผมว่า ผมก็ไม่อยากจะอันนี้นะพูดประเด็นนี้คือจริงๆแล้วดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่ขัดเกลา
ใช่
ขัดเกลาอารมณ์แต่ทำไม เอ่อต้องไปมีเรื่องกันตามเวทีการแสดงดนตรี
เราเอาวิเคราะห์จากประสบการณ์ที่เราผ่านมาในช่วง
อ่า ครับ
อืม
วัยนี้
อ่า
เวลานี้
ครับ
อืม
นะครับ การที่เราได้ไปคอนเสิร์ตใหญ่ๆกับวงดนตรีใหญ่ๆ
อืม ครับ
แล้วเราเด่นเราก็จะเจ๋งมากเลย
อืม
คือเนี้ยสังคมมันเปลี่ยนไปตรงที่ว่าเอ่อเดี๋ยวนี้สมัยก่อนเนี่ยเต็มที่ก็มีด
อืม
ปืนอะไรเนี่ยมันยังน้อย
อืม
ขอเสริมที่ป่าเติมพูดเมื่อกี้หน่อย
ครับผม
ครับ
บอกว่าดนตรีเนี่ย
ครับ
อืม
ขัดเกลาจิตใจคน
ใช่
ใช่
อย่างเงี้ยวงอย่างเงี้ย
ครับ
ทำไมของ พี่เบิร์ด
อืม
ทำไมไม่มีตีกัน
นั่นน่ะสิ
นั่นแหละเนี่ย
อ่ะทำไมเพลงเพื่อชีวิตต้องมีตีกัน
อืม
ล็อกด้วยล็อกล็อก
เพลงล็อกต้องมีตีกัน
อืม
ผมว่ามัน
จังหวะ
นี่
อะไรจังหวะไหม
จังหวะดนตรีเหรอ สุนทราภรณ์มีตีกันไหม
ไม่มีอ่ะ
<laughs>
เอาเฮฮาเฮเออเห็นไหม
เออ
อ่า
เห็นไหมซึ่งเนี่ยเนี่ยเพลงเพลงเขาก็บอกเพลงเขาก็บอกแล้วอ่ะเฮฮาเฮ
อืม อืม
ไม่เยโยโยกันเห็นไหมก็ลีลาดกันไป
อ่า ไม่คือผมกำลังวิเคราะห์ว่า คนกลุ่มกลุ่มหนึ่งหรือเปล่า
ครับครับใช่
ที่ ฟังเพลงเพลงนี้แล้วคนคนกลุ่มกลุ่มเนี้ยอยู่ในอีกสังคมหนึ่งหรือเปล่าทำไมเด็กช่างกล
ครับ อืม
อืม
ถึงชอบ
อืม
อืม
วงเพื่อชีวิต
อืม
ครับ
ทำไมเด็กช่างกลไม่ไปฟัง
ก็นี่ไง อย่างที่ผมบอกว่ามันอยู่ในช่วงวัย
อย่างอื่น
ต้องบอกก่อนว่าคนช่วงวัยเนี้ย เออเป็นวัยที่กำลังฮึกเหิม
ครับ
คึกคะนอง
ครับ
ยิ่งมีสิ่งอะไรที่หรือว่ามีแบ็คอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่าฮะ
ทำอะไรก็ได้ไม่กลัว
อ่า
สิบเก้ายี่สิบแล้วเนี่ยนะ
แล้วผมว่าดนตรีมันปลุกเร้าแต่เคสเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่การไอ้นี่ป่ะป๋าเต๋า
ใช่
คือรักษาความปลอดภัยด้วยไหม
ไม่รู้อะผมว่ามันอยู่ที่อารมณ์ของคน
อ่า
ผมขอเสริมนิดนึงว่า
อืม
มันก็มีส่วนนะอย่างที่ป๋าเติมบอก
ครับ
อืม
อย่าง Impact
อืม
Arena เวลามีคอนเสิร์ตคาราบาว
อ่า อ่า
อืม
ผมเห็นก็ไม่มีคนตีกัน
ก็ไม่มี
ถามว่าไม่มีคนตีเพราะอะไร
ครับ
คุณดูค่าบัตรเข้าเด็
ใช่
ครับ
สาม
อ่า
ใช่
พัน
อ่า
ใช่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 
พันห้า
อ่า
คนที่จะจ่ายได้อะ
ใช่
คือผมกำลังบอกว่าเราต้องพูดกันความจริง
ครับ
ครับ
คุณอย่ามามองว่าเอ้ยเรื่องแค่นี้คือผับเนี่ยคุณเข้าไปกินเนี่ย
ครับ
ครับ
อย่างมากเขาชาร์จคุณก็แค่ห้าร้อยพันหนึ่ง
ใช่ใช่
ครับ
แต่ถ้าคุณไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยอ่ะผมไปดูที่
ใช่
Impact เนี่ย
ใช่ใช่
ผมควัก สามพัน นะ
อ่า
ผม
ฮะ
ใช่
ควัก สี่พัน นะ
ครับ
ใช่
แต่คนที่ไปเนี่ย
อือฮึ
ใช่
คือคนอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ใช่
ใช่ไหม
คือเราก็ไม่ได้แยกชนชั้นนะแต่ถามว่าคือการที่เราสกรีนคนเข้าไปดูเนี่ย
อ่าใช่
อ่
อืม
นั่นแหละสำคัญ
า ถูก
อืม
เนี่ย
ถูกเนี่ยอาวุธมีดเข้าไปได้ไง
ใช่
อ่านี่ไงก็ก็
ข้างหน้าเขาติดป้ายไว้อยู่แล้ว
ก็ก่อนเข้ารายการเราก็ถามแล้วไงว่า
ครับ ครับ
ผับปิดกี่โมง
ครับ
เงียบ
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 มีคนเอาอาวุธเข้าไปมีเอายาเสพติดเข้าไป
ครับ ครับ
ทำไมเงียบ
ครับ
ผับปิดเช้า เงียบเปลี่ยนจากผับเป็นร้านข้าวต้ม
ครับ แต่ไปเนี่ยไปบางร้านนะอ๋อ
เงียบ ครับ
ค้นอาวุธอะไรพวกเนี้ยเขาก็มีการค้นแต่ทำไมเนี่ยหลุดเข้าไปได้ไง
อ่ะผมถามนิดนึง
ครับ
ถ้าป๋าเติมรู้จักกับกาด
อ่า
ผมจะเอาระเบิดสักกล่องหนึ่งเข้าก็ได้
นี่ผมได้ยินว่าอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของข่าวนะผมอ้างอ้างอิงตามข่าวนะ
อ่าตามข่าวตามข่าว ครับ
ตอนที่เกิดเหตุ
ครับ
ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง
ครับ
แม้แต่กระทั่ง พนักงานของผับการพนักงานที่ดูแลความปลอดภัยไม่กล้า
อ่าครับ อ่า ครับ
ไม่กล้าเข้าไปยุ่ง
เพราะ
นั่นแหละสิครับ
อืม
อืม
นั่นเลย
ผู้มีอิทธิพล
ครับ
หรือเปล่า
สมมุติว่าถ้าเรา เราเป็นลูกคนใหญ่คนโตเนี่ย
ครับ
ครับ
หรือว่าเป็นลูกคนมีชื่อเสียงเนี่ย
ครับ
คุณเลือกเอาว่าคุณจะเป็นตัวเล็กในที่ใหญ่
อืม
อืม
หรือคุณจะเป็นตัวใหญ่ในที่เล็ก
ถูกต้องครับผม
นั่น นั่นแหละ
ใช่ไหม
อ่ะ
คุณจะทำยังไงก็ได้ให้เขาชื่นชมคุณหรือว่าคุณจะทำให้เขาเกลียดคุณ
ใช่ ใช่
ใช่ใช่
ก็มีหลายกรณีครับ
ครับ
ที่เป็นบุคคลมีชื่อเสียงแล้วทำอะไรแล้วเรื่องเงียบเร็ว
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร
ครับผม
นะแล้วก็ เอ่อ ทำให้คนที่อยู่ระดับที่ต่ำกว่าเนี่ยกลัวด้วย
อืม
ใช่
ไม่ใช่บางคนเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้เงินที่คุณเอาไปฟาดหัวเขานะ
ครับ
อันนี้พูดเรื่องจริงเนี่ย
ถูก
คือบางคนเนี่ยจิตใจเขาแลกกับสิ่งนี้มันแลกไม่ได้
ไม่ได้เงินเท่าไหร่ก็แลกไม่ได้หรอกครับความสูญเสียชีวิตกันเนี่ย
คือผลสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องระงับ
ครับ
ใจตัวเอง
ใช่ก็ที่เราพูดคุยกันอยู่นี่แหละก็คือ
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องตั้งสติ
ตั้งสติ
ครับก็เดี๋ยวรอฟังว่าถ้าจับกุมคนร้ายได้เนี่ยเหตุผล
ครับ
ที่ทำไมถึงได้เกิดการทำร้ายกัน
อืม ครับ
ขนาดนี้นะครับก็ก็ติดตามข่าวกันต่อไป
ครับ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวทางทีมงานเรานะครับก็จะติดตามมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกทีหนึ่งว่าคดีนี้จะจบยังไง
ครับ ครับ
นะครับก็ลองดูกันสักพักหนึ่งนะครับว่าจะจบแบบไหนนะครับครับช่วงนี้นะครับพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามนะครับกันในช่วง
ครับ ทายทุก
ทายทุกข์กับ เอสพี News ครับ
ครับผม